นั่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว อู้งามแห้งงามแห้ง
สวยครับผม
ดอกเพิ่นแม่ แดงซี่ อ่ะเขาปลาแหลกแหกมันนี่อีกดอก
สวยครับผม อีกนึงครับผม
งามเลยเนาะ
สวยครับผม
อ่า
พี่กระแม่นเบิร์ดครับพี่เปิดเปิดไม่ได้เปิด
อ๋อออกมานั่นอ่ะ
สวยๆครับผม คุณยีรอครับผม
อู้ดอกงามแห้งเลย
พอดีกำลังงามครับผม
แม่น คุณนะ เงาทัด
ดอกสวยๆเลยไม่เตะเปิดเอาไว้
อืม
สวยๆครับผม
งามแห้งงาม
ขาวๆไม่เตะ
ขาล่าแล้วพี่น้องมัน ยางเป็นยางเนาะพอเตย
อืม
คุณขาวๆเด้อนี่ ที่อีกหมู่เพิ่น จังใดล่ะ
เอาละขึ้นมา
ฮะ ค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอนขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ เมื่อนี้ก็พาพี่พาน้องเขาป่าน้องเมกตำบลไหคาอำเภอบุญทลีคือเก่าละพี่น้อง มานำเบิงเฮ็ดผึ่งแดงซี่ซะก่อนเนาะพ่อเตยใน
แม่น
ใน เสาร์วันที่เท่าใดพ่อเตย
วันที่สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ่อครับพ่อเตยแม่เตยคือเก่าแล้วครับผม รุ่นเบิ่งว่าจะหมานบ่มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเลาะคือเก่าแล้วครับผม ไปรุ่นไปส้มกับพ่อเตยเบิ่งครับผม มามาแม่เตยมามา
โอ้ ยคือสวยแต่พ่อเตย
แดงซี่บานแดงซี่แม่เตยพูนกับแม่เลย เอาเรื่อยๆครับผม
สองดอกเหล็กแหกมันเด้อ
ของดอกแรกแห่งมันครับผม
เอาดอกสวยๆเลย
เอา
ทั้งใด
พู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  พี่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 สามดอกสี่สามดอกสี่ดอกครับไว้พี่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  นี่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พูนพูนกับแม่เลย
โอ้ยเป็นแดงๆอยู่บาน
อ่าสวยๆเลยครับผม เจ็บเจ็บไม่ได้
โอ้ยดอกเนาะ ดอกงามแฮงเนาะ
นี่ เอาได้เก็บจ้าจ้าแล้วครับผม
นี่ดอกเนาะโอ้ยงามแฮง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่เตยเจ็บเจ็บ
ถึงแดงซี่พี่น้องรอบแรกของปี
โอ้ขาขาครับผม สุดยอดครับผม
โอ้ย
พูนกับแม่ไม่ได้พูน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  พี่พี่พี่ เออ
ไหน
นั่นดินั่นดินั่นดิ
โอ้
ไม่เตยยังมันเห็นอยู่ครับผม
อุ้ยสองดอก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดอกหน่อยปะกะมี
โอ้นี่ก็แม่นนี่พ่อเตย
แม่แม่แม่เก็บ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 
โอ้เอาตัวนี้ก่อนนี่
ส
ดอกสวยๆเลยฮะ
วยๆนะครับ
มึงแม่ขาเพิ่น
เอาเก็บเก็บไม่เตยเก็บ
ขาใหญ่เนาะ
นี่
อวบแห้ง
รถมูเพิ่งกลับมาจอดอยู่ไหนครับผมโอ้ทางไต่เงินไม่ได้ไต่ไปต่อไม่ได้
เมื่อคืนก่อน ได้
นั่นนั่นนั่นใกล้ๆกันนั่นละ
โอ้นี่
โอ้สาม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิดก่อน
อ่าสวยๆเลยครับผม
คุณคุณคุณ
โอ้
เอ้า
เจ็บเจ็บไม่ได้เจ็บ
อืม
ไม่ไม่
เดี๋ยว
โอ้นี่ดอกน้อยเพิ่นไม่เตยใกล้ๆกันนี่
โอ้
โอ้ยสิได้เปิดได้ไม่เตยบ่เปิดบ่ได้เด้นี่
นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
หมู่สิเมียนเบิดก่อนเด้นี่
เอาเอาเอาดอกเอาสวยๆเลย อู้งามเฮียงพี่น้องเลย
สวยๆครับผม
อู้ย ดอกไหมเนาะ เห็ดปูลูอยู่พอเตะเลย สวยๆเลยนั่น อู้ขาใหญ่เนาะ
งามครับผมอ้าวจะเก็บน้ำมูเลยล่ะครับผม สวยๆไม่เตะ
อุ้ยงามเนาะ
พี่เท้าพี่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 
อืม ยังไง
กำลังโอ้ปุ๊บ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 อยู่ไหนก็ได้
เออ
อ่อนไปซะบุตรที่ไม่เตะ ผู้ผู้ดอกนี่ผู้หนีเอาสองดอกนี่ก่อนระวังเหยียบเด้อนั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว อู้งามแห้งงามแห้ง
สวยๆครับผม
ดอกเพิ่นแม่ แดงซี่ อ่ะเขาปลาแหลกแหกมันนี่อีกดอก
สวยๆครับผม อีกนี่ครับผม
งามๆเลยเนาะ
นี่
งามแห้ง
ลองดอกสวยๆไม่เตะ
แพ็คคู่เลยตัวนี้
อืม
อ่ะ งามๆเลย
เท้า
อีกดอกสวยๆเลยพี่น้อง
สวยเลยครับผม
กระจีเพิ่นก็มี
นี่
ดอกใหญ่เพิ่น
พี่เท้า
กระจีหน่อยนึง
ไป เอาเลยครับซ้ำ
เอาเลยนะเนาะ
มูเชียครับผม
หมูก็มาหาคือกัน
นี่พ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 ี่เท้า
มานไปมานมัน นี่ดอกสวยๆเลย
นี่ เอางามครับผม
ดอกพอดีงามเนาะมื้อนี้
อืม
สุดยอดเลยพุ่น ดอกงามแฮงแม่ ขาเพิ่น
ครับผม
เอาเอารูปเลยยัง งามๆเลยพุ่นดอกนึง
พี่พี่
สวยๆเลยนะ เอาหมูบ่ใหญ่ก็พอได้เก็บออกไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับผม
เนาะ
ฝนกำลังแห้งเมื่อคืนคือครับผม
งามๆเลย
งามๆเลยครับผม สวยๆครับผม
อ่า
พี่กระเมียนเบิร์ดครับพี่เปิดเปิดไม่ได้เปิด
อ๋อออกมานำอ่ะ
สวยๆครับผม คุณดีรอครับผม
อู้ดอกงามแฮงเลย
พอดีกำลังงามครับผม
นี่ คุณนะ เงาทับเพิ่น
สวยครับผม พี่ดอกไม่เต้พี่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 พูพูพูเนาะ
อืม ทางใด อู้ ยงามแฮง
พี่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 ครับผม อ๋อ
อุ้ย
มันหาแล้วครับมันหาแล้วครับผม
มา มื้อนี้แวเฮ็ดผึ้งแดงซี่กะหมานเด้อพี่น้อง
แม่น
ใส่ล่ะ
บ่ทันหอดเขาครับผม
โอ้ยเพิ่นอยู่ในอันนี้บ่ได้
สวยครับ
ภาพเลย งามงามอีกคือเก่าเนาะ
อ้าว มันมามันไม่เต้พี่พี่อีกไม่เต้
ทางใด
พี่พี่ข้างหลังไม่เต้
เอาไปไป
เออมันมาครับผม เออมือนี้ได้เก็บให้ผึ่งแดงนะครับผม เมื่อวานเฮ็ดบดก็เฮ็ดผึ่งขาวครับ
ถึงแดงกัน
สวยๆครับ
แดงซี่พี่น้อง
แม่น
ออกมาแล้วเป็นสัญญาณดีๆแล้วล่ะบัดนี้
หลายดอกเลยพี่น้อง แม่นเบิดได้ไม่เตยพี่
อืม
เอาพูดพูดทั้งไม่เตยเผาอยู่กับแม่นครับผม
งาม สองดอกด้วยนี่
ครับผม
สวยๆเลย
พี่กับแม่นครับผม
เก็บเลยเนาะ สวยๆเลยพี่น้องแม่เตยอยากเก็บอย่างเดียวเด้
อืม
เพิ่งแน่ขาคุณอุ้ย
มามามาครับ
ขนาดเลย
โอ้ โอเคแล้วครับผม
อ่ามื้อนี้มาแต่เสาเฮ็ดผึ้งแดงซี่น้ำมูเลย
อืมเอาไม่หมานครับผม
โอ
ถือครับ
้
เปิดให้เตยถ่ายรูปนั่นด้วย
อ่ะ มันจะคือ
หนีบไม่เตยนะ
<laughs> ถือกล่องเนาะ <laughs> ขอโทษขอโทษพี่น้อง
โอ้สองดอกเปิดโอ้มีเจ้าของเพิ่นเฝ้าอีกตัวนี่
แพ็คคู่
เจ้าครับผม
อ่า
มันหมานครับผม
งามงามเลย
โอ้
พูดนะ
สวยๆครับผม รอครับผม
ขาอวบดีขนาดเลย
เอาพี่น้องเพิ่นก็มาหาคือกันครับมันหมานทุกคน
อะไร
เอา
ยางซอง
สองสองเจ็บ
ได้เงินได้คำแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ผุนดอกหนึ่งเลย
เออ เออได้ได้แล้วได้แล้ว
เออ โอ้ผุนผุนผุน
ได้จักพันเลย ดอกงามๆเลยเนาะ
เอาดอกสวยๆครับผม
เห็นไหม
ผุนอีกดอกไม่ได้โอ้โอ้ดอกงามเลย ดอกสวยๆเลย
อ่า คุณนะ
มันหมานครับผม
อ่ะ
กด เขาไปหญ้าครับ
โอ้โบแมนตัวนะ ดอกสวยๆเลยพี่น้อง
สวยครับผม
อันนี้ดอกเพิ่นก็ได้หลายเติบเนาะเฮ็ดหมู่เดียว
เมน เห็นหมูเดียวครับผม
เพิ่นก็หอดก่อน
หามันหมานที่เก่าครับผม
เอาเดี๋ยวมัน
รอครับผม
อู้งามแฮงเนาะพอเตยขาก็ยาวๆไปมาเด้อ
อืม
คุณนะ
สุดยอดครับ
สวยๆเลย งามแฮงแล้วพี่น้องหลายเติบแล้ว
จะได้แกงแล้วล่ะครับผม เก้าไม่ได้เก้า
อุ้ยสามบุญตัวนี้
สามหมด
สามดอกบุญตัวนี้
งามๆครับผม
อ่ะ ใบตองตุนตูน มันก็ สามดอก อืม
สวยๆครับผม
ดอกงามแฮง
ดอกสวยๆเลยไม่เตะเปิดเอาไว้
อืม
สวยๆครับผม
งามแฮงงามแฮง คุณนะ
อ้าว
สุดยอดเลยเนาะ
นี่
ดอกเพิ่นแม่ แพ็คคูตัวนี้
ผลดีรอไม่เตะ ดอกนี้ไม่เตะ
เมื่อวานก็มาเฮ็ดผึ่งเขาแกงแสบขนาดเนาะพอถึงเนาะ
อืม อืม แม่นสุดยอดเลยครับ
ขาใหญ่ขาอวบแฮงตัวนี้ โอ้ย งามๆเลย
โอ้โห
แพ็คคูเลย
ขอบคุณครับผม
อีกดอกหนึ่งพ่อเตย
สุดยอดครับผม
อู้งามเลย พี่พี่พี่
ใช่ใช่ละ
พี่ดอกหนึ่งทั้งโคนพี่
ใช่ละ
อุ้ย
โอ้อยู่ในข้างข้างใหม่พ่อเตยเห็นครับผม
แม่ อืมพี่พี่พี่ดอกนี้ งามเลย
สวยๆครับผม
โอ้ขาเพิ่น อื้องามแฮง สุดยอด งามเลย
นี่เราครับผม
อืมงามเลยเนาะ
สวย สวยๆไม่เตยสวยๆเลยครับผม
ดอกงามขนาดเลยดอกนี้เนาะ
นี่
ขายาวๆเลย
ข้าวเหนียวอวบๆครับผม
ดอกงามๆมีแนวกัดซ้ำ
นะครับ
โอ้ดอกงามแฮง ขายาวแฮงเฮ้ยตัวนี้
สวยๆครับผม บางยาวๆสิแหละ
เฮ้ย
ครับ
ดอกตุปุเลย
สวยๆเลยครับผม
ขาใหญ่
ไม่เตยไปทางหนึ่งไปเตยมาทางหนึ่งครับผม ผึ่งขาวครับผม สวยๆเลยครับโอ้ยขาเพิ่นครับผม งามเลยครับ อีกแล้วครับผม ตุปุเลย โอ้ยแม่งจอขาเพิ่นครับผม งามเลยครับ เอา นี่ผึ่งเขาไม่เตย บนนี่ผึ่งขาวใหญ่ด้วยเนาะนี่ผึ่งเขา
ดอกแรก นะ แมน ดอกหนึ่ง
พี่อีกดอกนึงครับผม ตัวนี้ผึ่งขาวขาวเว้ย
คนละนี่คนละอย่าง
นี่ออกน้ำกัน
หน่อย
ตุปุอยู่นี่ไม่เตยพี่ นี่นี่
อู้ดอกงาม
ดอกงามแม่ครับผม
ที่มีดอกเดียวเนาะ
เห็นดอกเดียวครับ
เบิ่งเด้อ
มีดอกหนึ่งก็ต้องมีดอกสองแหละพี่น้อง
มันนานเลยนี่ดอกหนึง <laughs> โอ้เฮ็ดเพิงเขาเด้อว่าเตอ
ใช่เลยโอ้พุ่นบ่ เอ้า เฮ็ดเพิ่งเขาบ่ขึ้นหาทั้งๆน้ำได้อเฮ็ดเพิ่งเขา
เออ เอาเฮ็ดเพิงเขาอันนี้เด้
มันหมานครับผม
บ่แม่นเพิงเขา
เฮ็ดเพิ่งเขาหัวหยอง
แม่นเพิงเขาหัวหยอง
อ๋อมันหมานครับผม
โอ้งามแฮงบาดนี้
ตะเปาะหน่อยๆครับผมเฮ็ดเพิ่งเขาครับผม
เฮ็ดเพิงเขากำลังพี่น้องโอ
พาดพี่กำลัง้กำลัง
ย
เพิ่งเขาหัวหยองครับผมพุ่นโอ้ยพุ่น
เปิด โอ้ ยงามแฮงพ่อเตยเอ้ย
เฮ้ยสวยๆเลยครับผม
ดอกงามแฮง เอาเฮ็ดโมเพิ่นละบาดนี่
อ่าสวยๆเลยครับ
ออกน้ำทางห้องเนาะ
เอาเก็บมาแม่เตยเก็บมา
อู้ดอกงามแฮงเฮ็ดเพิงเขาพี่น้อง
เอา
ดอกแรกของปีเฮ็ดเพิงเขาหัวหยอง
อืม มีมาแล้วเด้อครับผมบัดนี้
แต่เฮ็ดหายากเนาะกำลังเริ่มเริ่ม
แมน พี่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 กำลัง
กำลัง
ฝนกำลังแห้งเมื่อคืนอีกแค่นึงครับผม
แม่นฝนแห้ง
อู้พี่เพเต้เธอพี่ก็มี
อือ
อืมพี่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 
อ่ะ
พี่ครับผม
ค่อยๆย่าง
อยู่ฝั่งห้องเด้อครับผม
อย่า ย่านย่านกิ่งลงฟังห้อง
อ่า พี่พี่
เลย
อืม
อู้งามๆเลย
แดดส่องแห้งนี่เด้อครับผม
ดอกน้อย ดอกน้อยเพิ่น
ถูกขออภัยกันวื้อวื้อว่าบ้าก็ได้แดดแห้งครับผม เจ็บเจ็บไม่เตยเจ็บ
สวยๆเลยอู้แพ็คโค
เอาดอกน้อยเพิ่นไว้หันแล้วไม่เตยโอ้ตัวนี้ไม่เตยเคียมดอกน้อยเพิ่นแห้งนั่นล่ะ
ทางใด โอ้บ่เห็นเนาะ
เพิ่นขมิ้นที่ไม่เตย ยานอากาศเพิ่นคูลงมาเนาะ
อ้าว
เอาไม่เตย
งามๆเลย อืมดอกงามๆกำลังเนาะ
ปอแตะแปะเลย
เอาเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลย
พอได้แกง
แม่น
ลุ่นแกงพี่น้อง <laughs> เฮ็ดผึ่ง อืมกำลังดอกงามๆเลย
เอา ดอกน้อยๆเพิ่นเอาไว้ได้ไหมเต้
ดอกนึงอยู่เทิง
อืมเอาเลยนั่นนะเอาเลย นั่นก็บ่เอาเลยนั่นแหละ
เอาอยู่ เพราะว่ามีแนวจอ
อืม
ได้แกงคือกัน
เอ้ย สองดอกเอา สองดอกเอาเลย หาไปเรื่อยๆนะครับผม
เฮ็ด ผึ่งขมิ้น
มื้อนี้นั่นรุ่นเฮ็ดเผิงมึงก็พาได้จักแกง
แม่น
อยู่ในหลืบไม่เตยอยู่ในหลืบ
อีกดอกกำลังงาม
โอ้โอ้สองเลยไม่เตยเห็นแต่ขาแม่บ่
ๆมา เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวอยู่ในในก็ต้องเล่มแล้วพี่น้องอ้าว สองหมดหรือดอกเดียวสองสอง
สองสอง
กำลังพอดีสดดอกละค่ำพี่น้อง
หายากเนาะเฮ็ดหายากเด้อออกบ่ทันหลายพี่น้องเอ้า
กำลังเริ่มแล้วล่ะครับผม
หัวหลุด ดอกสวยๆเลยพึ่งเขาเนาะ
แม่นี่เป็นเขา
อ่า
หมูจักอยู่ไสพี่น้องออกห่างๆจังสิพอเตยมาจะแนมเห็นแล้วพี่น้องเบิ่งเพิ่น
กำลัง เยือนเยือน นี่ดอกหนึ่งเฮ็ดพึ่งเขาคาขนเด้อ
คือเพิ่งเขาขาขนออกมาแล้วครับผม
<laughs>
ใส่ละหมูเพิ่นครับผม
เดี๋ยวเห็นสามดอกเนาะ
แม่นปีนท้องเบิ่งแม่โอ้ยแม่น่อีหลีเว้ย
แม นเฮ็ดพึ่งเขาคาขนโอ้ยแพ็คคู่ตัวพอเตย้
โอ งามๆครับผม
โอ้
ใส่ละหมูเพิ่นไปเคยออกหลายเด้เพิ่งเขาขาขนนี่
มันบ่ทันโพตองบ่เฮาบ่เห็น
แม่น แม่น
ดอกงามแฮง
โอ้ดอกงามแฮงเจ้าเอ้ย
เก็บจังได๋ซึ่งสิเนียมเห็น
เอาเลาะไปเรื่อยๆครับผม
เอ้อมันมัน
ขาวๆไม่เตะ
ขาล่าแล้วพี่น้องมัน ยางเป็นยางเนาะพอเตย
แม่น
เพิ่นขาวๆเด้อนี่
อืม
พี่อีกหมู่เพิ่น จังไดล่ะ
นั่นละเห็นไหม
เอา หากใหม่เต็งเพิ่นไว้
แต่แกงถือว่าสุดยอดครับผมมื้อนี้
อ้าวพี่น้องเพิ่นก็ได้หลายอยู่เนาะหม่องเก็บเห็ดผึ้งแดงสี่
แม่น
เก็บสอง ห่วย สี่คนเนาะพอเตย
แม่น
กะมานได้แกงได้หยังพุ่นอีกดอกนึง
หล่นไปเรื่อยๆ
เอาสองให้เพิ่น
ใช่ฮะ
มันเอาบ่เพิ่น
อืมเน่าไปจากไหนไม่เตะ
เปื่อยบ่ หือ
ทำเหมือนโอ้ยเปื่อย้แล้วไม่เตะเอาดอกบ่เปื่อยแล้วเปื่อยคือกันบ่
โอ เปื่อยคือกันแต่ว่าแกงได้อยู่ดอกไปใส่หม้อเพิ่น
เอา
แซ่บ
เอาไม่เตะเขาไปเก็บเห็ดหูหนูพี่น้อง
อู้หลายแฮง
หัวกหลายเนาะ
คุณน่ะงามๆเลย
เออสวยๆครับผม
มกกะแซ่บเด้อพี่น้อง
ช่วงนี้เอาไว้ก่อนครับผม
แกงกะแซ่บอยู่เด้ แม่เตยละแนมหาอยู่
เออเต็มค้อนเลยครับผม
เอาสิเก็บใส่ถุง
ป้าดมันเบิดไปมันเตะ
แกงยำปุดๆเลย
คันขึ้นไปยากครับผมหกแฮะ
แกงแซ่บมกแซ่บพี่น้อง ย่าอยู่บ้านเพิ่นมักคือหยัง
พ่อเตยก็ยังมัก พ่อเตยมักก็เฮ็ดแนวอื่นเด้อพี่น้องเฮ็ดให้มันยำง่าย
เอามา เอามาหมกแล้วว่ะ
ปุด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 
หมกมันก็แซ่บแล้วแล้วว่ะ
มกใส่ผักติ้วสมๆ
สงสัยเพิ่นสิอยากดูหักบ่ทันเห็นกำลังเห็นนี่ มื้อนี้ล่ะเพิ่นสิได้กิน
เมื่อวานก็แกงเห็ดเผิ่งก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้อู้ยน้ำเมื่อยแห้งเนาะพ่อเตยเนาะ
เออก็ได้แกงนึงแล้วล่ะครับผม
ได้แกงหนึ่ง
รุ่นแค่ว่าจะเต็มตาบ่บาดนี้ครับผม
แต่ว่าได้แกงผ่านแล้วเนาะ
แม่น รุ่นใส่ตาจักจะเต็มบ่เต็มครับผมเห็ดก็กำลังออกครับพี่น้อง
เฮ็ดหายากแห้งช่วงนี้เนาะเอาเดี๋ยวมุก
แม่นเห็ดแดงที่ใจเย็นเด้อพี่น้องเห็ดแนวอื่นบ่เห็นคือควร โพดโพแห้งพี่น้องเอ้ยมาพอบาด
เฮ็ดขอนขาวเนาะ
ขอนขาวพอดีสุกครับผม
แต่ว่าพอดีสุก
พุ่นไม่เตยเฝ้าอยู่พุ่น
ทั้งนี้สิเก็บไปไว้ให้ซุปแม่ละพี่น้องไปให้พี่ให้น้องซุปเนาะพอเตย
แม่น
อู้
โอ้ยสุกครับผม
ดอกงามแห้ง
อ่าไม่เตยเจ้า
แต่ว่ามาขันแดดมาหอดเมื่อวานนี่
สุดยอดเลยครับผม
พอดีเนาะ
แม่น
เอาเอาไปนำน่ะ
อ่ะ
ไปแบ่งให้พี่ให้น้อง กูเพิ่นอยากก็อยากเด้อบ่ได้กินเด้อ
แม่น ชาติเตยไม่เตยเอาอยู่เลยแหละครับผม
ไปปั้นพี่ปั้นน้องไว้ถ้าซุป
แม่น
อู้หลายแห้ง ออกคักออกแน่แห้ง เทื่อเห็น เอฟ ซี เพิ่น มาหาเห็ด
แม่น
ก็พอได้ฝากเพิ่นนำแหน่เด้
อืม
หลายคนอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ขึ้นมาป่าเนาะพอเตย
แม่น
อ่ะเอาซ้ำนี่ละม่วนนี่เพิ่นบ่เอา
เขาค้าคนอีกแล้วครับผม
ดอกหนึ่งงามๆเลย
โอ้ดอกงามนี่
โซเวลมาแล้วเนาะ
แม่น
อุ้ยงามงามแกงแซ่บๆค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้อง
สุดยอดครับผม
นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องหาเลาะป่าเลาะเขาคือเก่าละพี่น้องในมื้อนี้
แม่น
มื้อนี้ก็ไม้แหลกจุดแหลกก็น้ำเห็ดผึ่งแดงซี่เนาะพ่อเตย
แม่น
มื้อนี้ก็มานได้เกือบเต็มตายเด้อพี่น้องก็เห็ดผึ่งเขาก็เห็นออกมาแน่เนาะพ่อเตยผึ่งเขาหัวหยอง
แม่น
ผึ่งเหลืองเนาะ
แม่นทำพันหลายพี่น้องทำพันหลาย
หากบ่ทันหลายกำลังเป็นกะปิเพิ่นออกมาเนาะกำลังดอกงามๆในตานี่ก็จะมีเห็ดขอนขาวแล้วก็
แม่น
เห็ดหูหนูเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอาไปสูบพี่น้องเห็ดขอนขาว กะมานคือเก่าพี่น้องในมื้อนี้ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเด้อทุกหม่องบอนเนาะ เห็ดออกบ่ทันหลายกะใจเย็นๆไว้ซะก่อนเนาะพ่อเตย
เบิ่งพ่อเตยแม่เตยไปเรื่อยๆครับผม
เพราะว่ามันออกส่วนมากก็จะเป็นเห็ดแดงซี่เนาะ
แม่น
ขันโมหูมองหูจุดก็บ่ได้พี่น้อง ขนาดแม่เตยหูจุดก็ยังบ่ทันโม
หมู่เพิ่นมาก่อนครับผม
หมู่เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็ได้หลายเติบเนาะเอามานไผมานมันสำหรับมื้อนี้ก็ มานคือเก่าพี่น้องมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม